สานความรัก เสริมความเข้าใจ เชื่อมร้อยสายใย ใส่ใจสุขภาพจิต โครงการสื่อสารเพื่อเฝ้าระวังสุขภาพจิตในเด็กและครอบครัว ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียงและละครเร่ คณะวิทยาการสื่อสาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เสนอรายการ พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก
Kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia.
สร้างสรรค์รายการโดย เครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้ สนับสนุนรายการโดย กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ยูนิเซฟ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะโดยมีดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์และคุณอิบรอเฮงมาเละเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dan juga selamat berjumpa kepada sidang pendengar ibu bapa adik kakak kita yang mana ada di tepi radio di waktu ini. Hari ini ruangan kita iaitu ruangan kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia, mai berjumpa dengan adik kakak seperti biasa pula.
รายการนี้สร้างสรรค์รายการโดยเครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้ค่ะแล้วก็เป็นรายการในโครงการสื่อสารเพื่อเฝ้าระวังสุขภาพจิตในเด็กและครอบครัวในจังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียงคณะวิทยาการสื่อสารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะโดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟนะคะซึ่งในรายการของเราค่ะก็จะมีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่ผู้ปกครองและผู้ที่ดูแลใกล้ชิดเด็กค่ะเพราะว่าในรายการของเราจะมีข้อควรปฏิบัติต่อเด็กการดูแลสุขภาพจิตในเด็กบทบาทของภาคส่วนต่างๆต่อการดูแลคุ้มครองเด็กและเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลากหลายเลยทีเดียวนะคะเรียกได้ว่าหากพ่อแม่ผู้ปกครองผู้ดูแลใกล้ชิดเด็กฟังรายการของเราแล้วเนี่ยก็จะได้ดูแลบุตรหลานของเราได้อย่างเหมาะสมค่ะพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักรายการที่จะสานความรักเสริมความเข้าใจเชื่อมร้อยสายใยใส่ใจสุขภาพจิตค่ะ
Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, ruangan kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia. Ingat terbaik kepada ibu bapa kita semua, yang mana ada anak, yang mana ada cucu yang kena jaga. Ruangan kita ni adalah satu ruangan untuk memberikan semangat dan juga kasih sayang bagi keluarga dan juga yang mana ada anak-anak kita semua di bawah di di bawah jagaannya dah. Ruangan kita di sini juga dimenyokongkan oleh daripada pihak กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ataupun UNICEF yang mana melalui daripada สื่อวิทยุกระจายเสียงคณะวิทยาการสื่อสาร uh, มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี di sini deh. Ingat terbaik kepada ibu bapa kita semua yang mana ada anak, kita sama-sama pakat berdamping diri kita dengan anak-anak dan juga kita jaga bersama.
คุณผู้ฟังคะการดูแลเยียวยาจิตใจเด็กที่ประสบกับเหตุการณ์ความไม่สงบนั้นนะคะไม่ใช่หน้าที่เฉพาะของพ่อแม่ผู้ปกครองครูและโรงเรียนเท่านั้นนะคะแต่ถือว่าหลายภาคส่วนในสังคมค่ะคุณสุเฮงคะก็ควรจะมีส่วนร่วมในการดูแลเยียวยาจิตใจเด็กๆที่ได้รับผลกระทบด้วยค่ะแล้วก็คิดว่าผู้ที่มีบทบาทสำคัญที่จะสามารถดูแลเยียวยาจิตใจของเด็กๆได้นั่นก็คืออสมค่ะรวมถึงแกนนำชุมชนนั่นเองนะคะอสมและแกนนำชุมชนจะมีส่วนร่วมในการเยียวยาเด็กที่ได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างเราไปฟังกันในช่วงคุยกับนักจิตพิชิตความเครียดค่ะ
ครับ Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, orang yang rapat sekali dengan anak cucu, orang yang rapat sekali dengan keluarga, orang yang rapat sekali dengan orang dalam kampung, selain daripada orang menjadi ibu bapa, selain daripada orang menjadi guru di dalam sekolah, salah satu orang yang ada bersama dengan kita, sidang pendengar ibu bapa, ialah Osomo ataupun ketua kampung adik kakak dah. Osomo ataupun ketua kampung di dalam Uh, kampung tempat kita masing-masing semua tu adalah satu badai yang penting sekali yang mana ada bersama dengan kita. Sebab itu kita ada masalah gapo, kita nak kecek gapo tu, memang sekali kita boleh ambil Osomo tu lah buat, boleh buat tukar fikiran, ataupun ketua kampung kita tu boleh kita buat tukar fikiran bersama juga. Di hari ini kita bersama di dalam jawab P yang mana kita ada orang reti-reti nak bui acara, nak bui ajaran kepada kita di dalam pusingnya, iaitu คุยกับนักจิตพิชิตความเครียด
คุยกับนักจิต พิชิตความเครียด ชวนคิดชวนคุย โดยรัชนีบินยูโซะและทีมวิทยากรจากศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง ปัตตานี กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลและผู้ใกล้ชิดกับเด็กๆทุกท่านคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์พิเศษ คุยกับนักจิตพิชิตความเครียด ในรายการพ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก ช่วงนี้นะคะ เรามีผู้รู้มาร่วมพูดคุยกับดิฉันและคุณพ่อคุณแม่ ขอต้อนรับคุณนชไลลามะรือสะ จากศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราพูดถึงบทบาทของพ่อแม่ ครู และโรงเรียนในการเตรียมความพร้อมให้แก่เด็ก เพื่อที่จะเตรียมพร้อมการรับมือกับสถานการณ์วิกฤต และยังเป็นการเฝ้าระวังสุขภาพจิตนะคะ เด็กที่ประสบเหตุการณ์ความไม่สงบ ส่วนวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับบทบาทของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือที่เรารู้จักกันในนามของอสมนั่นเองนะคะ บุคคลผู้นี้ค่ะก็จะมีบทบาทอย่างมากเลยนะคะ ในการดูแลสุขภาพของเอ่อคนในหมู่บ้าน คนในชุมชนนะคะ มีความใกล้ชิด แล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ง่าย ดังนั้นนะคะ อสมค่ะ ก็สามารถที่จะทำหน้าที่ในการเฝ้าระวังสุขภาพจิตในเด็กนะคะ ที่ประสบเหตุการณ์ความไม่สงบได้เหมือนกันใช่ไหมคะ และวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ มาทำความเข้าใจกันมากขึ้น มาทำความรู้จักกับอสมกันมากขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราต้องมารู้จักกันในบทบาทหน้าที่ของอสมกันก่อน ซึ่งคุณโนตไลลานนะคะ จะมาแจกแจงให้เราได้ฟังกัน ได้เห็นถึงภาพรวมว่าอสมทำอะไรให้เราบ้างนะคะ
ค่ะ บทบาทของอสมหรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะคะ จะเป็นอย่างที่บอกไปค่ะที่ทางพี่ได้เกริ่นไปนะคะ ว่ามีบทบาทสำคัญในการดูแลสุขภาพประชาชนในหมู่บ้าน มีหน้าที่ในการคัดกรอง ติดตาม ค้นหาปัญหาภาวะสุขภาพจิต สุขภาพกายในชุมชนนั้นๆนะคะ แล้วก็มีการส่งต่อข้อมูลมายังระดับโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลและก็เพื่อให้การดูแลช่วยเหลือต่อไปค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าไม่แค่เพียงสุขภาพจิตเท่านั้น สุขภาพกายนะคะ อสมก็
ก็ทำด้วยใช่ค่ะ
ก็ทำด้วยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่า เอ่อ กลุ่มนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญนะคะมีบทบาทอย่างมากเลยในการที่จะช่วยทำให้เราได้ทราบว่าในหมู่บ้านเรามีผู้ป่วยอยู่นะคะแน่นอนค่ะเอ่อกลุ่มนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาก็จะมีบทบาทในการเฝ้าระวังนะคะ ในเรื่องของสุขภาพจิตนะคะ โดยเฉพาะในเด็กนะคะ กลุ่มนี้ก็จะ จะเข้าไปเจาะได้โดยตรงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้ว ต้องบอกว่าเขามีความสำคัญต่อพวกเราในทีมงานของการคัดกรองมากน้อยแค่ไหนคะ
ถือว่าอสมเนี่ยมี มีความสำคัญค่อนข้างมากเลยค่ะ เพราะว่าในการที่เราจะลงพื้นที่ในแต่ละครั้งค่ะ อสมเป็นบุคคลที่อยู่ในพื้นที่เข้าใจพื้นที่มากที่สุด และก็สามารถเข้าถึงตัวบุคคล ในหมู่บ้านนั้นมากที่สุดนะคะ
ค่ะ เอ่อ ก็ เอ่อ ในเมื่อเขามีหน้าที่ในการที่จะช่วยเหลือเราอยู่แล้วนะคะ แน่นอนค่ะ ในการที่เราจะต้องมีการมอบความรู้ใช่ไหมคะ มีการดำเนินการในวิธีการที่ถูกต้องนะคะ ทาง เอ่อ กรมหรือว่าทางด้านของศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง ได้ให้การสนับสนุนให้การ support กลุ่มอสมตรงไหนอย่างไรบ้าง
ในทางศูนย์ของเรานะคะ ก็จะให้การให้ความรู้อบรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบประเมินง่ายๆอะค่ะ แบบประเมินการคัดกรองภาวะสุขภาพจิต แบบคัดกรองซึมเศร้า แบบคัดกรองพัฒนาการเด็กอย่างง่ายๆค่ะ หรือแบบคัดกรองภาวะเด็กที่จะต้องเจอกับสถานการณ์นี้ค่ะ อย่างเช่นภาวะเด็กซึมเศร้า นอนงอแง ติดแม่ นอนไม่หลับฉี่รดที่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ข้อมูลเหล่านี้ค่ะ อสมในแต่ละพื้นที่ค่ะ จะต้องรู้ จะต้องทราบ เพื่อที่เขาจะได้ไปเช็ค ไปตรวจสอบกับ เอ่อ ประชาชน ครอบครัว เด็กๆ ที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นๆนะคะ ว่ามีอาการดังต่อไปนี้ไหม ถ้ามีแล้วจะส่งต่ออย่างไร จริงๆแล้ว อสมเนี่ยสำคัญมากกับหน่วยงานเรานะคะ เปรียบเสมือนแขนขากันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ ประชาชนทั่วไปที่อยู่ในชุมชนนะคะ ทุกครั้งที่ท่านใช้บริการของ อสม.ก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าทาง เอ่อศูนย์นะคะ
ทาง
ได้การันตีหรือว่าได้ยืนยันว่าบุคคลเหล่านี้นะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วจะมาทำงานโดยไม่มีความรู้ก็ไม่ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ทุกคนนะคะ จะต้องได้รับความรู้
ค่ะ
ได้รับการอบรม ความรู้พื้นฐานว่าควรที่จะต้องทำอย่างไร ควรปฏิบัติตนอย่างไร การคัดกรองนี้จะต้องคัดกรองแบบไหนนะคะหรือแม้แต่วิธีการช่วยเหลือเบื้องต้นกลุ่มอสมก็ต้องมีความรู้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะควรเป็นยังไง ใช่ค่ะ
นะคะ เอิ่ม ก่อนที่เขาจะลงพื้นที่หรือว่าก่อนที่จะลงไปสำรวจนะคะ แน่นอนค่ะจะต้องมีการเตรียมตัวนะคะ กลุ่มอสมเหล่านี้จะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
ในส่วนของงานสุขภาพจิตนะคะ สิ่งที่อสมจะต้องเตรียมตัวลำดับแรกเลยค่ะ ก็คือใจ ถ้าใจมาใจพร้อมเนี่ยนะคะ ที่จะทำงานเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเจองานไหนก็คุณจะสามารถที่จะทำได้ เนื่องจากว่างานที่เราจะให้อสมลงไปช่วยเหลือเนี่ย จะเป็นงานเกี่ยวกับเคสสถานการณ์ใช่ไหมคะ ใจคุณเนี่ยต้องสู้นิดนึง ตรงที่ว่าบางทีเคสบางเคสเนี่ยอาจจะไม่ให้เราเข้าถึงหรือเข้าถึงไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็มันเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ หากคุณไม่มีใจในการช่วยเหลือเนี่ย คุณก็จะไม่สามารถที่จะทำหน้าที่นี้ได้ดีหรือว่าได้สมบูรณ์ค่ะ
อืม ค่ะ ก็ต้องบอกว่าใจต้องมาก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ ในกลุ่มของอสมกันเองก็ต้องมีการดูแลเรื่องราวของสภาพจิตใจของตัวเองอยู่
ของตัวเองด้วย
อยู่ตลอดเวลาด้วย เหมือนกับ
ใช่
เอ่อ ผู้ที่เข้าไปดูแลหรือว่าเยียวยา กลุ่มนี้ก็เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วยแต่ว่าเป็นทางอ้อมนะคะ
ผลกระทบเช่นเดียวกันใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นทางอ้อม
ก็จะต้องมีการเยียวยาด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะตัวเราเองก็ต้องหัดเยียวยาตัวเราเองเช่นกันค่ะ เหมือนอสมเองเขาก็ต้องช่วยกันดูแลเยียวยาตัวเอง ใช่ไหมคะ
อืม
นอกจากเขาจะไปดูแลเยียวยาคนอื่น คือจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นนะคะ หากเราเยียวยาตัวเองได้ เราก็จะสามารถเยียวยาดูแลคนอื่นได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่า เอ่อ เราก็ขอชื่นชมนะคะ สำหรับอสมทุกท่านนะคะที่มีความเข้มแข็งแล้วก็มีใจที่จะช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คนอื่นๆในชุมชนด้วยนั่นเองนะคะแต่ทุกอย่างนะคะในการทำงานแน่นอนว่ามันจะต้องมีอุปสรรคนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างถ้าหากว่าอสมนะคะ เมื่อพบว่าเด็กๆในชุมชนนะคะ มีความสุ่มเสี่ยงที่จะมีปัญหาด้านของสุขภาพจิตนะคะ เอ่อ อสมนะคะเหล่านี้ควรที่จะติดต่อใครหรือว่าจะส่งต่อ เอ่อ เคสหรือว่ากรณีที่เขาพบเนี่ยส่งต่ออย่างไรมีข้อแนะนำให้ไหมคะ
มีค่ะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันจะเป็นแนวทางการดูแลช่วยเหลืออยู่แล้วอะค่ะ ซึ่งหากอสมพบเจอเด็ก หรือบุคคลใดก็ได้ค่ะ ที่มีภาวะเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพจิตนะคะ ก็ต้องมีการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมตำบล หรือรพสตหรือที่เรียกว่าอนามัยใกล้บ้านแต่ก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางรพสตเนี่ยค่ะจะประสานส่งต่อมายังโรงพยาบาลอีกที หรืออาจจะมีอีกวิธีทางหนึ่งคือหากในช่วงที่เราศูนย์สุขภาพจิตที่สองค่ะได้ทำการลงพื้นที่แล้วพบเจอกับอสม อสมก็สามารถจะแจ้งหรือว่าส่งข้อมูลนะคะให้กับเราได้ว่าบ้านนี้เป็นอย่างนี้มีภาวะเสี่ยงเนี้ยค่ะเราก็สามารถให้การช่วยเหลือและประสานงานต่อไปยังบุคลากรสาธารณสุขในพื้นที่ได้ค่ะ
อืมสามารถที่จะส่งต่อได้โดยตรงกับศูนย์สุขภาพจิตนะคะที่ลงพื้นที่
ก็ได้เช่นกัน ใช่ค่ะ
นะคะแต่ถ้าหากว่าจะข้ามขั้นตอนมาอันนี้ไม่ได้
อันนี้ก็จริงๆแล้วก็ได้ค่ะแต่คือถ้าตามแนวทางถ้าอยากให้เป็นแนวทางที่ที่มันโอเคอะค่ะก็มันก็ควรจะเริ่มจากอ่าอสมรพสตและโรงพยาบาลนะคะแต่หากว่าเอ่อมองว่ามันเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างช้าใช่ไหมคะก็ประสานมายังศูนย์สุขภาพจิตที่สองได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวศูนย์สุขภาพจิตที่สองจะทำการประสานงานไปยังพื้นที่ให้เองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลและผู้ใกล้ชิดกับเด็กๆทุกท่านคะรวมไปถึงอสมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนั่นเองนะคะทุกท่านเลยค่ะวันนี้นะคะเราได้พูดคุยเกี่ยวกับบทบาทและความสำคัญของอสมในการเฝ้าระวังด้านสุขภาพจิตในชุมชนนะคะซึ่งอสมนั้นก็เป็นผู้ที่อยู่ในชุมชนนั้นอยู่แล้วนะคะมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับชุมชนอยู่แล้วนะคะก็เลยเป็นบุคคลที่สามารถเข้าถึงตัวเด็กนะคะเข้าถึงครอบครัวได้ง่ายนะคะแล้วก็ขั้นตอนอะไรก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะอสมจึงมีความสำคัญค่ะที่จะเข้าไปให้คำแนะนำนะคะกับครอบครัวของเด็กหรือจะเป็นผู้ที่ดูแลเด็กอยู่นะคะให้ได้รู้จักการเฝ้าระวังด้านสุขภาพจิตเด็กนั่นเองค่ะแต่ถ้าหากว่าพบกรณีที่อาจจะมีความรุนแรงนะคะท่านก็สามารถที่จะส่งส่งต่อไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ด้วยเช่นกันนะคะและช่วงนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะเชิญคุณนะคะไปรับฟังคุณอิบรอเฮงมาเละค่ะที่จะมาสรุปสาระสำคัญให้เราได้ฟังกันไปรับฟังกันเลยค่ะ
Ya, terima kasih kepada saudari Rachni dan juga Nur Laila Mak Resak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, jumpa pula dengan sidang pendengar ibu bapa adik kakak kita yang dikasihi sekalian. Uh, kesimpulan daripada Nur Laila Mak Resak, ศูนย์สุขภาพจิต yang kedua belah uh, wilayah Petani ni adik kakak kita deh, bersama dengan uh, Suheng hari ni tu boleh kata kita buat kesimpulan deh. Uh, sebagaimana deh uh, kesimpulan kita ni deh untuk kepada adik kakak kita, ibu bapa boleh faham dengan bahasa Melayu Petani deh. Uh, berkenaan dengan uh, tanggungjawab orang menjadi osomo di sini tu, kalau kita dengar uh, daripada pihak Nur Laila Mak Resak tadi tu, maka uh, Suheng kena akik ibu tangan lah kepada uh, pihak orang hak kerja uh, bertanggungjawab osomo tiap-tiap orang ni dah. Uh, yang mana osomo ni ialah uh, salah satu badan yang uh, bagi khidmat uh, untuk kepada ibu bapa adik kakak di kawasan kampung tempat adik kakak kita dah. Sebut kata osomo ni dah, uh, dia bertanggungjawab di segi kesihatan. Uh, setiap kesihatan ni uh, kita boleh uh, tanya khabar dengan osomo, kita boleh bersorak dengan osomo, kita boleh uh, tukar fikiran dengan osomo. Kerana butbat hak osomo ataupun tanggungjawab hak osomo ni ialah uh, salah uh, satu badai uh, di dalam สาธารณสุข ni, salah satu badai uh, di dalam kampung kita untuk nak uh, mengubah deh uh, dengan ibu ibu bapa adik kakak kita yang ada masalah deh. Uh, baru ni tu ada pergi cek vaksin, uh, tanggungjawab osomo tu ada yod polio. Dan juga kalau uh, di dalam kampung tempat kita, di halaman kampung kita tu ada masalah deh, uh, lebih-lebih lagi masalah uh, jiwa deh, uh, yang kita kena ukar ataupun yang kita kena cepat uh, pisah wi uh, orang panggil nak buat lagu mana, uh, nak wi masalah-masalah ni wi jadi uh, lepas daripada benda-benda yang tidak diingini. Lebih-lebih lagi masalah kesihatan ni, uh, saya rasa kata osomo ni ialah satu uh, salah seorang yang kita kena boleh buat khidmat, uh, boleh kita buat mesyuarat dengan dia. Dah, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, osomo ni uh, orang yang bertanggungjawab besar lah dah, dari segi kesihatan kita. Kalau ibu bapa adik kakak kita dah, uh, ada masalah gapo, lebih-lebih lagi kita duk bicara di dalam masalah uh, kampung tempat kita ni, Uh, ada masalah, uh, ada kejadian, ada berlaku di kawasan tempat kita, uh, ada berlaku bom, ada berlaku bedil, ada pertempuran dan masalah lain-lain lagi ni membawa kepada kesihatan jiwa kita tu kurang. Deh, apabila kesihatan kita uh, kurang ni, dari segi kesihatan jiwa kurang ni, deh, orang yang berhampiri dengan kita, orang yang ada dekat dengan kita, orang yang menjadi jiran kita, orang yang menjadi Uh, ผู้แทน uh, orang boleh jadi wakil untuk kita boleh buat kecek kira, boleh buat sorak ni ialah osomo. Yang mana osomo ni duduk di dalam kampung tempat masing-masing. Deh. Sebab itu sidang pendengar ibu bapa adik kakak yang dikasihi sekalian, อสม ni orang yang bertanggungjawab besar dan อสม ni ialah satu badan yang khidmat untuk adik kakak kita berkenaan dengan kesihatan. Deh, ha, nak nak uh, kira cara nak nak sorak gapo berkenaan dengan kesihatan di dalam kampung tempat kita ataupun ada masalah gapo kita boleh uh, menuju kepada O S M deh. Uh, dan O S M sendiri pun deh, kalau boleh ukar masalah kita ukar bersama dengan O S M. Dan kalau dia tu tidak upaya, gi kepada pihak โรงพยาบาลส่งเสริมสาธารณสุข pula deh, ha, gi kepada hospital seterusnya pula deh. Itulah uh, lebih kurang tanggungjawab orang menjadi O S M ni. Ha, boleh kata ibu bapa adik kakak kita tu kebanyakan di kampung tempat teh kita tu boleh kena belaka deh. Ha, nak buat sorak, nak kecek ataupun ha, kita kalau kita boleh tengok O S M ni dia khidmat banyak perkara lah. Ha, berkenaan dengan uh, kawasan atau kampung tempat hak yang kita ada di sini juga deh. Ha, itu dia. Sekian, wassalam.
ขอขอบคุณคุณนุชไลลามะรือสะจากศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง และคุณซูเฮงนะคะ และช่วงนี้ค่ะ เชิญคุณผู้ฟังไปติดตามรับฟังช่วงต่างๆของทางรายการของเราต่อไปค่ะ เราทั้งสามคนนะคะ ก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังกันไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ฟังคะที่จบลงไปค่ะก็คือเรื่องราวที่ทางรายการได้พูดคุยกับวิทยากรจากศูนย์สุขภาพจิตที่สิบสองปัตตานีนะคะซึ่งหากเราได้ฟังข้อมูลจากวิทยากรแล้วเนี่ยเราก็จะมีทางออกให้กับเรื่องที่เราประสบพบเจอได้อย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะ
จูน ทำอะไรอยู่น่ะ
ฉันกำลังจะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่รายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักเพื่อรับของที่ระลึกนะสิ
จริงเหรอ ฉันส่งบ้างสิ ส่งไปที่ไหนอ่ะ
ง่ายๆเลยเจนี่ เพียงแค่เข้าไปที่เมนูข้อความแล้วพิมพ์ สองแปด ตามด้วยชื่อและนามสกุลแล้วส่งมาที่ สี่ห้าห้า สี่ห้าสองสอง แค่นี้ก็รอรับของที่ระลึกได้เลยจ้า
ว้าว รอช้าไม่ได้แล้ว งั้นส่งเลยดีกว่า
คุณผู้ฟังอยู่กับรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักสร้างสรรค์รายการโดยเครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้โดยการสนับสนุนรายการจากกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟค่ะ
Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, ruangnya kita kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia. Dan kita ada orang reti bui ajaran kepada kita daripada uh, daripada ศูนย์สุขภาพจิต yang kedua belah wilayah petani ada bui ajaran kepada kita. Dan juga kita kena ingat kata ruangnya kita di sini juga kena akakkan torak hidup kepada ibu bapa kita semua tu supaya kita bersemangatlah untuk kita nak berdamping diri dengan anak-anak kita deh. Uh, ruangan kita di sini yang disokongi oleh uh, เครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้ yang mana sokongi oleh กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ataupun UNICEF.
คุณผู้ฟังคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการค่ะยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะคะที่จะให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันนั่นคือช่วงคุณรู้หรือไม่ค่ะ
พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก เสนอช่วง คุณรู้หรือไม่
คุณรู้หรือไม่ ประเทศไทยมีเด็กที่ไม่ได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่มากน้อยเพียงใด ข้อมูลจากการสำรวจสถานการณ์เด็กและสตรีในประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่จัดทำโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่าประเทศไทยมีเด็กร้อยละยี่สิบเอ็ดหรือกว่า สาม ล้านคนไม่ได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเด็กที่ไม่ได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่มากที่สุดถึงร้อยละสามสิบหรือหนึ่งในสามของเด็กทั้งหมด สาเหตุที่ทำให้เด็กไม่ได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่ เนื่องมาจากพ่อหรือแม่ หรือทั้งพ่อและแม่ต้องย้ายถิ่นเพื่อไปทำงานในเมือง หรือในภูมิภาคอื่นของประเทศ นายแอนดรูว์ เคลโป หัวหน้าแผนกวิเคราะห์นโยบาย องค์การยูนิเซฟประเทศไทย ให้ความเห็นว่าจำนวนเด็กที่ไม่ได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่ในประเทศไทย ถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่น เช่น สปป.ลาว มีเด็กที่ไม่ได้อาศัยกับพ่อแม่เพียงร้อยละห้าเท่านั้น นอกจากนี้ผลการศึกษาเรื่องผลกระทบของการย้ายถิ่นภายในประเทศที่มีต่อชีวิตวัยเด็กการศึกษาระยะยาวด้วยวิธีผสมผสานของสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลพบว่าร้อยละยี่สิบห้าของเด็กที่ไม่ได้อาศัยกับพ่อแม่มีพัฒนาการล่าช้าเมื่อเทียบกับเด็กที่อาศัยกับพ่อแม่โดยมีพัฒนาการล่าช้าในเกือบทุกด้านโดยเฉพาะด้านภาษาเช่นการรู้ความหมายหรือการผสมคำต่างๆนี่แหละครับทำให้เราได้รู้ว่าประเทศไทยของเรายังคงมีเด็กที่ไม่ได้อาศัยกับพ่อแม่มากน้อยเพียงใดพบกับคุณรู้หรือไม่ใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ
Hei, duk buat gapo tu?
Ni kita nak hantar S M S bersama dengan ruangan พ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรัก atau ruangan kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia untuk nak ambil hadiah lah.
Hei, sungguh ke? Kalau gitu kita nak atas tek weh. Pah nak buat bek tu?
Eh, senang saja. Ambil telefon tangan mari. Kemudian masuk menu ข้อความ Kemudian tekan di angka dua lapan dan tulis nama kita dan juga baka kita. Hantar mari di nombor empat lima lima empat lima dua dua. Lepas tu, tunggu hadiah di rumah selalulah.
Oh, kalau gitu nak nanti gapo lagi? Marilah kita nak atas tek weh.
คุณผู้ฟังคะรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะขอขอบคุณกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟผู้สนับสนุนรายการขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการของเรานะคะวันนี้ดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์คุณอิบรอเฮงมาเละและรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักขอลาคุณผู้ฟังกันไป พร้อมกับบทดูอาที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปใช้เมื่อพบกับเหตุการณ์ต่างๆได้ตามความเหมาะสมค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, ruangan kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia pun jalan di hujung ruangan pula. Walau bagaimanapun, ucap ribuan terima kasihlah kepada ibu bapa adik kakak kita semua. Lebih-lebih lagi terima kasih kepada กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ยูนิเซฟ yang mana ruangan kita tu boleh keluar udara dengan adik kakak sidang pendengar kita semua deh. Jika ada salah dan tersilap, harap cucuk air kemaafan untuk hari ini. Akhir kata, sekian, wassalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين โอ้พระผู้อภิบาลของเรา ขอพระองค์ทรงให้พวกเราเปี่ยมด้วยความอดทน และโปรดให้พวกเราตายในสภาพของผู้นอบน้อมถ่อมตน
ท่านสามารถติดตามรับฟังรายการพ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรักได้ใหม่ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ในเวลาเดียวกันนี้ สนับสนุนรายการโดยกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟ